สวัสดีค่ะ สกรตำบลศิลา สกรอำเภอเมืองขอนแก่น วันนี้เราร่วมกับโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เรามารับหนังสือที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรตินะคะ หนังสือที่เราจะมารับวันนี้มีหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ หนังสือที่ให้ความรู้ หนังสือที่ให้ความบันเทิงนะคะ เพื่อที่จะนำไปไว้ในบ้านหนังสือชุมชนทั้ง 4 แห่งของสกรตำบลศิลาของเรานะคะ วันนี้เราตามไปดูนะคะบรรยากาศบ้านหนังสือชุมชนของเราทั้ง 4 แห่ง ขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดนะคะครูแม็กนะคะ ที่มอบหนังสือให้กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ครูน้องฟองด้วยนะคะ ครูพี่ปุ๊กสุดสวยของเรานะคะปรบมือให้กับกล้องหน่อยค่ะ ได้มอบหนังสือดีๆให้กับเรานะคะ วันนี้สกรตำบลศิลาของเราจะนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเลยนะคะลำดับต่อไปก็จะช่วงการขนนะคะ ขนไปใส่รถของครูกุ้งเองนะคะ หนังสือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะลงสู่ชุมชนตำบลศิลาของเรานะคะ Let's go หนังสือเราเยอะมากเลยนะคะ ได้รับบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เขตอำเภอเมืองขอนแก่นของเราที่มาร่วมบริจาคหนังสือให้กับเรานะคะ ตู้ชั้นแฟนซีตรงนี้ก็ได้งบประมาณจากสกรอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ห้องสมุดมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แห่งที่ 1 บ้านหนังสือชุมชนสกรตำบลศิลาของเรา ตั้งอยู่ที่บ้านนนม่วงหมู่ 3 นะคะ นั่นก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 นะคะ หลังจากที่เราได้รับหนังสือมาแล้วนะคะเราก็จะมาจัดวางที่ชั้นในส่วนของตรงนี้มุมนี้นะคะ ส่งเสริมการอ่านของหมู่บ้านบ้านโนนม่วงหมู่ 3 นะคะ ให้กับประชาชนและชุมชนเด็กๆได้ใช้บริการในการอ่านนะคะ ทางสกรตำบลศิลาของเรามีหนังสือมาให้คุณยายได้อ่าน คุณยายชอบอ่านหนังสือไหมคะ
อ่านอยู่หนังสือ
ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะ สายตายังดีอยู่ใช่ไหมคะ ใส่แว่นไหมคะ
อันบ่ก็บ่คือแต่เก่าหรอกนะ
อ๋อ แต่ก็พอเห็นพอมองเห็นอ่านได้ ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมคะ
ขอขอบคุณศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของตำบลศิลานะคะ ที่ได้นำหนังสือมาให้ผู้นำและก็ชาวบ้านจะได้อ่านกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมสกรตำบลศิลาของเรานะคะ เป็นจุดอ่านที่นี่นะคะ แห่งที่ 2 นะคะ บ้านหนังสือชุมชนสกรตำบลศิลาของเรา ตั้งอยู่ที่ศาลาประชาคม บ้านหนองกุงหมู่ 2 นะคะ จุดนี้ก็จะมีผู้ใช้บริการชาวตลาด บ้านหนองกุง ชุมชนวัดนะคะ แล้วก็ เซเว่นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ละแวกนี้ แล้วคนในชุมชนก็มาใช้ อ่านหยิบหนังสือที่นี่ได้เลยนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ หนังสือที่เรานำมาแล้วก็ผู้คนที่มาใช้บริการที่นี่ ก็นำหนังสือที่บ้านมาบริจาคไว้ที่นี่ด้วยเช่นกันนะคะ หนังสือที่เราได้มาก็จะมีหนังสือที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่สำหรับผู้สูงอายุ หนังสือที่เนื้อหาให้ความรู้ด้านวิชาการในการสอบการติวหรือการเตรียมตัวที่จะเรียนศึกษาต่อ หรือว่าจะด้านสุขภาพนะคะ การดูแลตัวเองนะคะ หรือว่าจะมีความสุขสนุกกับเป็นหนังสือการ์ตูน หรือว่าจะเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ เป็นหนังสือที่เพิ่ม skill ในการทำงานหรือพัฒนาด้านทางด้านจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เราก็มีหนังสือหลากหลายรูปแบบนะคะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านหนองกุงนะคะ มาส่งเสริมกันอ่านไปด้วยกัน หยิบหนังสือมาสักเล่มหนึ่งอ่านวันละนิดจิตแจ่มใส อ่านเพียงวันละหนึ่งหน้าก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ บ้านหนังสือชุมชนแหล่งที่ 3 สกรตำบลศิลาของเรานะคะ อยู่ที่คุ้มโพทอง หมู่ที่ 18 บ้านศิลานะคะ คุ้มโพทองจะเป็นศาลาประชาคมนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพร้อยมาลัยบ้านศิลาทั้ง 3 หมู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ 1 หมู่ 18 และหมู่ 28 นะคะ ก็จะมีการร้อยมาลัยที่นี่กันทุกวัน เราก็จะมีหนังสือมาให้ได้อ่านกันนะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มพูนความรู้ได้ มีหนังสือดีๆ มาให้กับทุกท่านที่นี่นะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆ ที่ทำอาชีพร้อยมาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ มีหนังสือจากสกรตำบลศิลามาให้อ่านแบบนี้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ชอบอ่านหนังสืออะไรคะ
หนังสือการ์ตูนก็มี
ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน
ค่ะ
ตอนเย็นๆก็จะมีเด็กๆมาอ่านด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อที่นี่มีเด็กๆนะคะ หลังจากเลิกเรียนแล้วก็จะมาใช้บริการอ่านหนังสือที่นี่ด้วยนะคะ ได้อ่านหนังสือกับสกรตำบลศิลาไปแล้ว มีหนังสือไหนที่ชอบบ้างคะ
ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อชอบทุกอย่างนะคะ ถ้าทางสกรตำบลศิลาของเราเอาหนังสือดีๆ แบบนี้มาให้ทุกสัปดาห์ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ เราก็จะนำหนังสือมาให้แวะเวียนหมุนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ หนังสือเก่าเราก็จะคัดออก หนังสือใหม่ก็จะมาแทนที่นะคะ หนังสือก็จะมีหลากหลายประเภทให้อ่านได้เลยนะคะสำหรับคุ้มโพทองที่นี่ หมู่ที่ 18 บ้านศิลานะคะ ตอนนี้คณะครูสกรตำบลศิลาของเรากำลังจัดชั้นหนังสืออยู่นะคะ เราได้ชั้นใหม่ครูรถชี้ไปที่ชั้นหนังสือหน่อยค่ะชั้นใหม่นะคะ งบประมาณสนับสนุนจากสกรอำเภอเมืองขอนแก่น
ส่งเสริมการอ่านสกรตำบลศิลาเย้
ค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านหนังสือชุมชนแห่งที่ 4 สกรตำบลศิลาของเรา บ้านหนองไผ่หมู่ที่ 26 นะคะ อยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 26 นะคะ เราไปชมข้างในกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 26 นะคะ เรามีชั้นหนังสือ มาไว้ที่นี่พร้อมกับหนังสือ เพื่อที่จะบริการประชาชนคนในชุมชน หมู่บ้านหนองไผ่นะคะ และก็ละแวกใกล้เคียงนี้สามารถที่จะมาหยิบหนังสือไปอ่านได้เลย ส่งเสริมการอ่านของเราบ้านหนังสือชุมชนของเรานะคะ บริการการอ่านถึงที่ถึงชุมชน ให้ทุกคนมีความสุขและความรู้ไปด้วยกัน กับบ้านหนังสือชุมชนสกรตำบลศิลาค่ะ
มาอ่านหนังสือกันนะคะ
อ่านวันละนิดจิตแจ่มใส
สกรตำบลศิลาค่ะ